ใครอยากขับมั่ง
กูไม่ขับ
อ่ะกูก็ได้
<laughs> กูเป็น navigator ให้ก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวกูบอกทางให้ว่าไปยังไง
กูกลัวไม่รอด
อ่ะ
กูเป็น
ปึ๊บเดี๋ยวเราจะไปกูมองว่าน่าจะอยู่จุด
คนขับ
C เว้ย อ่าฮะไปฆ่าเบฮิมอส
จุด C จุด C นะ
จุด C ใช่โดยการที่มึงจะต้อง ขับ เนี่ยขับตรงไปเลยก็ได้ ลงเขาหน่อยๆ พอมึงเห็น พอมึงเห็น ถนนสีเหลืองอ่ะมึงก็ขับซ้ายไปเลย กูจำได้ว่าตรงนี้มันน่าจะมีสะพานอยู่ ถ้ากูจะไม่ผิดนะน่าจะมีสะพาน เนี่ยขับตรงไปเลย
มันซ้ายไม่ได้มันต้องขวาป่ะวะถนนสีเหลือง หรือว่ากูเฮ้ยข้างหน้าแม่งเป็นน้ำนี่หว่า
มึง
ให้กูออกขวาฮะ
ลงไปก่อนมึงลงไปก่อนมึงลงไปก่อนพอมึงลงเสร็จปั๊บเนี่ยมึงเลี้ยวซ้ายได้มันจะเป็นสะพานเห็นปะ งอ
เนี่ย
เออ
แล้วก็ตรงมาเลยเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กลับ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 หลังกลับหลังกลับหลังกลับหลัง เออนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย Wi-Fi มายิง ยิง ยิง
กูยิงไม่ได้เฮียกูยิงไม่ได้เฮียมันล็อกมันล็อก
ยิงไม่ได้
เอ้าเหรอ
โอเคดับไปแล้ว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 
มันล็อกอะไรวะ
ไอ้เฮียมันล็อกมันออกมายิงข้างนอกไม่ได้เฮีย เหมือนมันต้องยิงอยู่ใน
อ๋อ
เหมือนมันต้องยิงอยู่ในนี่เท่านั้นอะ อยู่ในรถอะ เนี่ย
เฮ้ยข้างหน้ามีตังค์ด้วยว่ะจอดเอาก่อนเนาะ
ตามสบาย ถ้ามันไม่ตามมึงมานะ
เดี๋ยว
กูว่าข้างในนี้ก็น่าจะเยอะนะปิดรถนะกูว่าปิดรถเถอะเข้าไปในนี้ปิดรถเถอะปะ
ไปทางไหนดีเนี่ย
ลงละ หารถใหม่ดีกว่า
รถคันนี้ก็ล้ำดีนะมึงมันยิงไม่ได้เหรอ
โอ้ยเหี้ยยิงยากโคตรยากเลยเมื่อกี้
นั่นไงฟอร์ด ฟอร์ด ฟอร์เรนเจอร์
ฟอร์ดเรนเจอร์
นี่ไง เชลกีเปล่าไม่ใช่ เอ้ไอ้โดน
เออ
มึงไปเก็บคนแรกเลย
ไอ้สัตว์ก็มึงบอกว่ามึงบอกไปเก็บตังค์ไงกูก็ไปเก็บให้มึงไง รถที่นี่ก็ดูสวยอะนะไอ้รถของอนาคตเนี่ยแต่แม่งเสือกยิงยากชิบหายเมื่อกี้
ขับไม่ได้ อ๋อรถแห่งอนาคต
ไอ้ที่นี่กูจะยิงได้ไหมวะเอออย่างนี้เด้ ไปเร็ว กูเรียกนี่เร็วมาเร็ว
เนี่ย ไป
ไล่ทน
วีทาร่าวะเนี่ย เดี๋ยวกูไปรับโหเครื่องอย่างลั่นอ่ะ แล้วนะ
มาเด้จะกลัวอะไรล่ะเข้ามาเด้ ไปเร็ว นี่ ไป อ่าอีกนิดนึงมันขับตรงไปเออขับตรงไปเลยขับตรงไปเลย โอ้ยขี้อ่ะ
ต้นไม้มันขวางกูอะ
กูก็ไม่คิดว่าต้นไม้มันจะ ลกขนาดนี้เลยเนี่ย
โอ้โห
เส้นทางดีๆไม่เดิน
กูขับในสวนยาง
เส้นทางดีๆไม่ขับ
กูขับในสวนยาง ขับในสวนยางก็อย่างเงี้ยแหละ
มันสวนยางแม่งทิ้งมาเป็น20 ปีแล้วมั้งเนี่ยขนาดนี้เนี่ย
สวนยางพาราเซตามอล มันถึงแล้วปะ
กูกำลังดูอยู่ว่าใช่ที่นี่หรือเปล่านี่ไงกูเจอแล้วเบฮีมอส
ต้องติดเขาฮะ
แล้วกันนะ กูเจอที่ save ด้วย
ไหน ให้กูพาไปเปล่า
มึงมาทางเนี้ยถ้าเกิดมึงอยากไปที่ save อะ เอาปะล่ะ
ก็ได้นะ
โอ้ย
มึงอยากจะ save กันเปล่าหรือว่าจะลุยเลย
กูเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกูเล็งผู้ร้ายให้ก่อน
งั้นก็เข้าเลยดิ
เบฮีมอส
เราก็ save กันมา
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ อ๋อ มันอย่างนี้เว้ย มึงต้องคือ กูใช้คำว่าอะไรวะในเนี่ยจากตรงเนี้ยจากตรง plant ตรงเนี้ยเนี่ยจาก plant ตรงเนี้ยมึงต้อง ขับลงไปมึงต้องเดินลงไปเรื่อยๆอ่ะถึงไปเจอเบฮีมอสอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยทำไมมันเป็น ควันเหี้ยอะไรวะเนี่ยให้กูเหินลงไปเลยไหม เจอได้ทันทีเลยอะ
โหกูเจอจุด save เลยไม่งั้นอ่ะถ้าเกิดมึงเหินลงไปอ่ะ
โอเคยังโหดอะ เฮ้ยเรายิงไอ้มอสจากตรงนี้ได้ปะวะ ลองไหม
ได้ไหมกูว่าได้ ได้หมดเลยอ่ะกูว่าได้หมดอ่ะ
เราเก็บสไนด์ก่อนดีกว่าลงลงลง
ไอ้เชี่ยเหมือนจะเห็นมัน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 เห็น
เฮ้ยเห็นว่า
ยิงไปละ
มึงยิงเลยดิ
เนี่ยมึง ให้หมด อย่างงพวกมึงอย่างงง อย่างงอย่างง ว้า
ทน
ดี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 
ทน
เออ
กูห่วงไอ้ทนเอาไอ้ทนไปแล้วไอ้เหี้ยกูขึ้นทำไมวะ
โดนแม่งลงไปแล้ว ไอ้โดนมันลงไปแล้วมันลงมันหนีไปแล้วเอียหนีลงข้างล่างด้วย ไอ้เชี่ยของกำลังเสริมใครวะ ไอ้เหี้ย Wi-Fi อยู่แถวๆนี้เดี๋ยวไอ้เหี้ยไปฆ่า Wi-Fi ก่อน
ตายแล้ว
ตายแล้วใช่ไหมโอเคยกเลิก
เออกูยิงโดน
เยี่ยมมาก
ยิงโดนได้ไงโคตรฟุก เฮ้ยอะไรแดง
เลือดกู
ๆอีมอลมึง
ไปดีกว่า แมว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  วี
หึ
กูกำลังลงไปนะ กูกำลังลงไปแบบเอื่อยๆเรื่อยๆแวบปึ๊บ
เอ้ย
โอ้
มันยิงปืนกลถึงด้วยเหรอ โหกูแม่งเกือบด้องอ่ะ โหวะ โอ้โหโอ้โหดูมันยิงกูดิ
เฮ้ย
ไอเชี่ยทำไมเบฮิมอสมันไม่เห็นวะ
มันเห็นกูแล้วว่ะเบฮิมอส
เฮ้ย เหมือนกูเจออุ้ย เหมือนกูเจอที่กบดานกูว่ะเดี๋ยวกูใช้ท่าไม้ตายแล้ว กูเจอที่กบดานแล้ว กูเจอท่อปลอมท่อหลอก เคลียร์ให้
เอ้าแล้วมันยิงใส่มึงไม่เป็นไรเหรอวะ
กูว่าไม่น่าเป็นไร สแกนให้นี่อ่ะ กูรอให้ด้วยอ่ะ ไหนเบฮิมอสอยู่ไหนวะ มอสหนึ่งดอก ล่อสแกนแปร หัว เดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวกูเล่นลอยพวกนี้ดีกว่า เด็กๆยิง หนึ่งดอกตูมหาย เหลือไอ้วูฟตรงนี้อีก2ตัว อีก10วิกูจะหมดเวลา โอเคหมด โอ้เฮียตรงนั้นอีกเพียบเลยว่ะ เหมือนมันเหมาะเหมือนเนี่ยกูอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรวะ กูอยู่ในจุดที่ มันเหมือนกับว่ามันเป็นท่อหลอกอ่ะ เป็นท่อแบบ
เออ
เฮียท่อโพลีกอนไม่เต็มรูปแบบ
กูลงไปหามึงได้ไหม
ตรงกูมันก็ยิงไม่โดนนะ
ได้
อุ้ยมีตายถึงว่ะ
ตรงกูเนี่ยกูแม่งดีสุด
กูอยากจะบอกว่ามันอ้อมหลังพวกมึงนะเว้ย
เดี๋ยวกูยิงลูกกระจอกให้หมดก่อน ไอ้เชี่ยเอ้ย ยิงไปที่มอสก็ได้วะ ไหนไปที่มอส เร็ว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  หนึ่งดอก แตกไปเออ เหลือนิดนึงเหลือนิดนึงเหลือนิดนึง
มอสอ่ะนะใกล้ตายแล้ว
ยังสักพักอะ เดี๋ยว กูกำลัง <laughs> ใช้ท่าไม้ตายยิงเบฮิมอสอยู่นะ เหลืออีกสองอะเหลืออีกสองที
หมายถึงมึงยิงได้อีกสองทีหรือมันจะตาย
มากูยิงได้อีกสองที โห missile กูแม่งน่าจะกระจอก โอ้ missile กูอะน่าจะกระจอกกว่า rocket launcher ว่ะกูว่านะ
อุ้ยมันมาข้างหลังเวรกรรม
ใช่มันมาข้างหลังมึงเยอะด้วย กูยืนยิงให้พวกมึงอยู่เนี่ยมันมาเรื่อยๆเลยข้างหลังอะ ตอนนี้มันเข้าไปในท่อแล้วเว้ยมันไปหาพวกมึงได้นะ เฮ้ยไอตัวใหญ่มา
เห็นแล้ว
ไอทนมึงด้องเหรอ
เออทนแม่งตาย
ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วแหละ
ช่วยมึงไงดีวะ
หมด แล้วกูจะยิงยังไงดีวะเนี่ยเฮีย กูจะออกมาข้างนอกกูไม่ได้
เฮ้ย
นั่นไงเฮียเห็นกูแล้ว กูตายแล้ว นั่นไงเฮียกูไม่น่าเลย ไม่น่าเผยธาตุแท้ให้มันเห็นเลย นั่นไงเฮียแม่งเล็งกูใหญ่ด้วยไอ้เฮีย
เฮ้ยมีโดรนมาอยู่ใกล้ๆกูด้วยวะ โดนใครวะโดนวีอะ
เออ
ฮิวได้เหรอวะ
กำลังคิดอยู่ว่าทำไง มันฮิวไงวะ
ไอ้เฮียแม่งกูไม่ได้ละ ไอ้เฮียที่กูอยู่แม่งไม่ได้ละ
เฮ้ยมันฮิวไงวะ กูหาวิธีฮิวมึงอยู่เนี่ย กูฮิวไม่เป็นว่ะมึงทน
ไปเกิดใหม่นะฮะ
เดี๋ยว เอ้าใช้ไปแล้วด้วยกดไงไม่รู้อ่ะเซ็งเลยไปถึงแล้วใช้ไม่
เดี๋ยวไอ้เฮียงั้นกูใช้ rocket ยิงแล้วนะ อุ้ยเหี้ยโอ้ยยิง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 อยา
ทนด้อง ทน
อ่ะไปเกิดนะถ้างั้น
เออ
หรือว่าไง
เดี๋ยวกูเดินลงไปฮิวมึงมึงอยู่ใกล้ๆนี่ รอแป๊บนึง กำลังไป
โอ้ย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 
ตรงนี้มันดีอยู่แต่ ดันมีตัวมาข้างหลังไง
เดี๋ยว
ทำไมกูไม่วิ่งมาตั้งแต่แรก
กูทำทุกอย่างแล้ว
ให้มึงรอตั้งนาน
กู สร้างแล้ว แม่ง rocket กูยิงได้อันเดียวอีก หมด
นี่ไงกูยิงให้
หมดแล้วจ้า
ยิงอย่างมัน
โอ้โหดอกสุดท้ายกู จังจัง อุ้ยเชี่ยปืน
อ้าวพังแล้วว่ะมึง
พังเลยเด้
พังแล้วว่ะ
เจอ rocket launcher กูเข้าไป
เฮ้ย ไอ้เชี่ยของเหลืองตกกูเอาไม่ได้
เดี๋ยวลงไปเอาเดี๋ยวค่อยลงไปเอา ว้าย โอเค มึงเจอ วิธีตุ๊ดเข้าไปนี่ได้ศูนย์เล็งอันใหม่ด้วย เดี๋ยวกูหันแผลก่อน โอเค
ยิงจากระยะไกลมันก็ง่ายนะ
ประเด็นคือตอนเนี้ยกูจะลงยังไงถ้าเกิดกูลงไปเนี่ยกูเจ็บกูตายแน่ อุ้ย อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี reload ช้าอีกกู เชี่ยกูจะลงไปไงเนี่ยถ้ากูลงที่กูตายเลยเนี่ย
เดินลงมาได้
มาดิ
เดี๋ยวลงมา
กูขับรถพาไป
คนมึงรู้ใช่ไหมพวกกูอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตรงไหนวะ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เนี่ยโทนมึงหันขึ้นมาข้างบนเนี่ยมึงมองขึ้นมาข้างบนเนี่ยอะ น่ะ
อืม
เนี่ย
เดินลงได้
เนี่ยนะ
เออกูก็เดินลงตรงนั้นแหละ
โดนลงยังไงวะ ไอ้สัตว์ถ้าเกิด
มันเป็นทาง
เนี่ย
กูตาย
ลาด
ลงอย่างนี้เลยเนี่ย
ถ้าเกิดกูตาย
ลงอย่างนี้เลย
<laughs>
เนี่ยกูเอารถออกมาขับได้ด้วย
เฮ้ยเหี้ยลงได้เว้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยกู เสียวชิบหาย
ก็บอกแล้วมันเป็นทางลาด
ลาด
เนี่ยกูขับรถลงมาเนี่ย โอ้ย รถกูใช้การไม่ได้ละตอนแรกกะจะเหินไปให้ถึงของเหลืองเลยเนี่ย
โอเค
ของเหลืองกูอยู่ข้างบนเลยมึง
<laughs> รถมึงแม่ง
กูกะจะเหินมาให้พอดีแม่งไม่ถึง